ต่อไปก็จะมาถึงบทที่6นะคะที่เกี่ยวกับ การแลกเงินนะคะหัวข้อนะคือทั้งหมดนี้แลกได้เท่าไหร่ โอเคเรามาเริ่มต้นจาก ตัวอย่างนะคะประโยคตัวอย่างก่อนนะคะโอเคประโยคแรกนะคะ信用卡可以用吗นะคะ信用卡可以用吗信用แปลว่าเครดิตนะคะเครดิต แล้ว卡แปลว่าการ์ดแปลว่าบัตรนะคะบัตรเครดิตก็คือ信用卡可以用吗可以แปลว่าได้นะคะ用คือใช้นะคะมาก็เป็นใส่เข้าไปคำให้เป็นประโยคคำถามนะคะทั้งประโยคก็คือ信用卡可以用吗信用卡可以用吗บางทีเราพูดอีกรูปประโยคหนึ่งก็ได้可以用信用卡吗可以用信用卡吗ความหมายเดียวกันนะคะต่อไปนะคะ ฉันต้องการแลกเงินดอลลาร์นะคะอเมริกาเป็นเงินจีนนะคะเงินหยวนโอเคก็คือ我想ทีนี้มีต้องเปลี่ยนเสียงนะคะเพราะว่ามีเสียงสามเสียงที่สามเจอกันนะคะมีหลายคำเสียงที่สามติดกันเราก็ต้องเปลี่ยนเสียงนะคะกลายเป็น我想把美元换成人民币อีกทีนึง我想把美元换成人民币ทีนี้คำว่า我คือฉัน想ก็คือหมายถึงอยากนะคะหมายถึงว่ามีความประสงค์ที่จะทำอะไร把美元换成人民币美元คือเงิน US ดอลลาร์人民币คือเงินจีนนะคะ换成ก็คือแลก换แปลว่าแลกนะ成แปลว่าเป็นนะคะ แลกเป็นเงินอะไรนะคะก็จะตามมาคำว่า把นี่แหละนะคำว่า把เป็นคำช่วยนะคะแล้วก็จะนำหน้าคำที่ถูกกระทำนะคะ ประโยคอีกทีนึงนะคะ我想把美元换成人民币ประโยคต่อไปนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนของวันนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ今天的兑换率是多少อัตราแลกเปลี่ยนก็คือ兑换率นะคะ今天ก็คือวันนี้今天的兑换率ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนของวันนี้是多少ก็คือเท่าไหร่ ทั้งประโยคอีกทีนึง今天的兑换率是多少โอเคไปต่อไปนะคะทั้งหมดนี้แลกได้เท่าไหร่这一共换成多少这一共换成多少ทั้งหมดนี้แลกได้เท่าไหร่一共คือ totally นะคะทั้งหมด เอาเงินปริกให้ฉันบ้างนะคะทีนี้ก็จะใช้คำประโยคว่า给我一些零钱โอเค给我ก็ให้ฉัน一些ก็คือ หมายถึงบ้างนะคะหมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าหนึ่งเหรียญเท่านั้นหมายถึงว่า some นะคะ some 零钱แปลว่าเสกเงินเสกนะคะโอเค给我一些零钱เอาเงินปริกให้ฉันบ้าง ต่อไปนะคะคือแลกเช็คเดินทางได้ไหม นะคะ เช็คเดินทางก็จะใช้คำว่า旅行支票นะคะ旅行支票支票แปลว่าเช็ค旅行แปลว่าเดินทางนะคะท่องเที่ยวเดินทางทั้งประโยคก็คือ可以兑换旅行支票吗可以兑换旅行支票吗兑换แปลว่าแลกนะคะแลก可以兑换旅行支票吗โอเคต่อไปประโยคที่ต่อไปนะคะฉันมีแค่ US ดอลลาร์นะคะจากแลกเงินท้องถิ่นได้ที่ไหน เราก็จะบอกว่า我只有美元ทีนี้美元แปลว่าเงิน US ดอลลาร์只有ก็คือมี只แปลว่า only นะคะแค่นะแค่ only โอเคมีแค่อะไรๆก็คือ只有อะไรๆอีกทีหนึ่ง我只有美元ต่อไป请问什么地方可以换本地钱ขอถามหน่อยนะคะไปที่ไหนอ่ะถึงจะสามารถแลกเงินในท้องถิ่นได้นะคะทีนี้本地钱เนี่ยแหละแปลว่าเงินท้องถิ่น请问ขอถามหน่อย什么地方สถานที่ไหน可以แปลว่าได้ทั้งประโยคอีกทีหนึ่งนะคะ我只有美元请问什么地方可以换本地钱ประโยคสุดท้ายนะคะ เป็นการแนะนำว่า คุณไปแลกได้ที่ธนาคารแต่ที่สนามบินหรือตาม โรงแรมก็มีให้แลก你可以到银行去换，不过机场和宾馆都有换钱的地方。机场แปลว่าสนามบิน宾馆แปลว่าโรงแรมนะคะ อีกทีหนึ่ง你可以到银行去换，不过机场和宾馆都有换钱的地方โอเคนะคะต่อไปมาถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคะ คำแรกคือเฉียนคือเงินนะคะเฉียนเงิน ที่เคยเรียนมาที่มีคำว่าเฉียนก็คืออย่างคำว่าราคาเท่าไหร่นะคะ多少钱นะ多少钱คำนี้นะคะต่อไปคำที่สองนะคะอัตราแลกเงิน兑换率兑换แปลว่าแลกเปลี่ยนนะสำหรับเงินตรานะคะ อย่างเวลาแลกเปลี่ยนนามบัตรเวลาแลกอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช้คำว่า兑换นะคะ兑换คำนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับเงินตรา ต่อไปคำที่สามนะคะธนาคารก็คืออิงหังนะคะอิงหัง ต่อไปคำว่าเช็คนะคะคือ支票支票ถ้าเป็นเช็คเดินทางนะคะก็จะมีคำว่าเดินทางการเดินทางใส่นำหน้าคำว่าเช็คนะคะก็คือ旅行支票旅行支票โอเคต่อไปคำว่าบัตรเครดิตก็คือ信用卡信用卡ซึ่งคำว่า信用แปลว่าเครดิตนะคะความเชื่อถือนะคะเครดิตต่อไปคำว่า卡แปลว่าบัตรหรือว่าการ์ดนะคะการ์ดโอเคทั้งคำนะคะก็คือ信用卡บัตรเครดิต信用卡ต่อไป换钱นะคะ换ที่แปลว่าแลกนะคะเมื่อกี้เรียนมาครั้งหนึ่งนะคะ换钱ก็คือเงินนะคะจริงๆแล้วก็兑换钱นี่แหละแต่เขาคำว่า兑เขาตัดออกนะคะก็คือ换钱นะแลกเงิน